ป้าแบม kasira ไลฟ์สไตล์วันนี้พามา ทานอาหารตามสั่งเจนานะคะ คุณแม่ของน้องแนทนะคะ EATER CNX นะคะ วันนี้มาทานข้าวผัดกะเพราเนื้อนะคะ เมนูเด็ดของ น้องแนทที่แนะนำนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ มีน้ำส้มคั้นด้วยนะคะ มีผลไม้ปั่นด้วยนะคะ ชากาแฟนะคะอิตาเลียนโซดา อยู่มูลเมืองซอยแปดนะคะ ครัวบรรณาการอาหารตามสั่งนะคะ ผัดไทยต้มยำไทยเคอรี่นะคะ อาหารน่าทานทุกอย่างเลยนะคะ มาทานได้นะคะ มูลเมืองซอยแปดนะคะ ของน้องแนทนะคะ EATER CNX นะคะ EATER CNX Channel นะคะ สุดหล่ออยู่ตรงนี้ค่ะ สุดหล่อสุดหล่อประจำร้านเลยนะคะ น้องแนทผู้พิชิตค่ะ เป็น เอฟ ซี ของน้องแนทนะคะ ป้าแบมเป็น เอฟ ซี ของน้องแนทนะคะ นั่นคือผู้พิชิตที่สามารถกินข้าวมันไก่ซื้อเพิ่มหมดได้ตามเวลาที่กำหนดนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ มีป้าย YouTube ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เนื้อโคขุน น่าทานมากเลยนะคะ เนื้อโคขุน แม่ย่างหรือยังเจ้าเนื้อโคขุนนะเจ้า
มีแล้วค่ะ
มีแล้วค่ะค่ะ
ทำได้เลยจ้า
เจ้า เอาเอาห้าไม้
จ้า
ห้าไม้สี่สิบห้าบาท
แกเนื้อห้าไม้จ้า
เนื้อโคขุนย่างนะคะ
เนื้อห้าไม้
ไม้ละสิบบาท ห้าไม้สี่สิบห้าบาทนะคะ อาหารอร่อยต้องมาร้านนี้นะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ
เนื้อห้าไม้
ครัวบรรณาการนะคะ
จ้า
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ เจ้า
ไข่ดาวไหม
ค่ะ
ไข่ดาวมาจ้า
ไข่ดาวสักฟองก็ได้ไม่ต้องสุกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เยิ้มๆค่ะ เยิ้มๆ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เมนูเด็ดหอมเลยนะคะ เพื่อนๆได้กลิ่นไหมคะ ความหอมทะลุจอนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เพื่อนๆมาทานกันนะคะ มาเที่ยวเชียงใหม่แวะมาทานกันนะคะ ครัวบรรณาการนะคะ อร่อยอร่อยจ้า น่าทานมากๆเลยค่ะ ผัดกะเพราเนื้อนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ จัดร้านได้น่ารักมากๆเลยค่ะ บ่ายโมงกว่านะคะ ผัดซีอิ๊วก็มีผัดไทยก็มีนะคะ ผัดผักรวมมิตรนะคะ กะเพราหมูกรอบ ผัดกะเพราหมูนะคะ ผัดเปรี้ยวหวาน ข้าวผัดนะคะ เนื้อผัดน้ำมันหอย ผัดพริกแกงเผ็ด ผัดพริกสดนะคะ โอ้เยอะแยะเลยค่ะ ราดหน้าก็มียำวุ้นเส้นก็มีนะคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็มีค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็น เอฟ ซี น้องแนทนะคะ มาทานอาหารที่ร้านคุณแม่ค่ะ ป้าแบมพามาทานอาหารนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ลำแต๊ะเจ้า ผัดกะเพราเนื้อนะคะ ฉ่ำๆนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เพื่อนๆมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ แวะมามูลเมืองซอยแปดนะคะ ติดถนนเลยนะคะ ริม ริมเลยนะคะ ริมถนนเลยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ไข่ดาวนะคะ ฉ่ำๆค่ะ เด้งดึงเด้งดึงนะคะ เดี๋ยวสั่งเนื้อย่างนะคะ เนื้อโคขุนย่าง ห้าไม้ สี่สิบห้าบาท ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ กลางคืนก็หนาว กลางวันก็ร้อนจัดมากเลยค่ะ แวะมาทานกันนะคะ นี่ก็เป็นตัวถนนนะคะ คูเมืองค่ะ แจ่งศรีภูมินะคะ ใกล้แจ่งศรีภูมิ คูเมืองแจ่งศรีภูมินะคะ มูลเมืองซอยแปดนะคะ อย่าลืมนะคะ มาเชียงใหม่ต้องมาทานที่ร้านนี้นะคะ มาเชียงใหม่ ต้องมาทานร้านครัวบรรณาการนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ อาหารอร่อยมากเลยนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ใครเป็น เอฟ ซี น้องแนทก็มาทานกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รออ่า เนื้อย่าง เนื้อโคขุนย่างนะคะ เนื้อโคขุนย่าง แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง สั่งเนื้อโคขุนย่างไว้นะคะ เนื้อโคขุนย่าง ทานผัดกะเพราเนื้อน้ำมันหอยไปก่อนนะคะ ทานผัดกะเพราเนื้อไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ แซ่บๆค่ะ ชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย อร่อย เนื้อนุ่มนะคะ ละมุนลิ้นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ ฝีมือแม่นี่สุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ อร่อย อร่อย ทานข้าวกับป้าแบมนะคะ ไข่ดาวค่ะ ไข่ดาว ไข่ดาวโปะหน้านะคะ อืม ราดน้ำพริกน้ำปลาสักหน่อย อร่อยเลยค่ะ อร่อยอร่อย จานร้อน อันนี้แป๊บนึง อร่อยมากๆเลยค่ะ ซอสพริกศรีราชานะคะ ใส่ไข่นิดนึงนะคะ อืม น่าทานไหมคะ ซอสพริกศรีราชาอร่อยมากๆเลยค่ะ ทานข้าวกับป้าแบมนะคะ อืม น่าทานมากเลย รอเนื้อย่างแป๊บนึงนะคะ ป้าแบมจะให้ดูเนื้อย่างไปด้วย เพื่อนๆมาจะได้มาทานกันนะคะ มาสั่งทานกัน เนื้อนุ่มๆค่ะ รสชาติอร่อยมาก แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อนุ่มละมุนลิ้น อร่อยอร่อย ลำแต๊ะๆเจ้า อืม มาชิมกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ อื้อหือหอมเลยค่ะ เนื้อโคขุนย่างนะคะ ไม้ละสิบบาท อันเบ้อเร่อเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ มาเที่ยวเชียงใหม่แวะมาทานกันนะคะ หอมชื่นใจเลยค่ะ เนื้อโคขุนย่างนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเลิฟให้ป้าแบมด้วยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ รักและเป็นห่วงนะคะ แบม kasira ไลฟ์สไตล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ